มาช่องไหนแต่ช่องไหนเยอะมาก บางเรียนบอกอยู่บนบ้าน
ไม่ไปไหนเหรอ
มาเรียนจะไปไหนมาเรียนอยู่บนบ้านตลอด
ถ้ามาสูงขนาดนี้อะถ้าสูงขนาดนี้อะ
ขณะปี54พระเรียนยังอยู่บนบ้านเลยปี
อ๋อหนีอยู่
54เนี่ยบนพื้นเนี่ย
อ๋อหนีไปอยู่ข้างบนนะ
ใช่
ข้างล่างนี่อยู่ไม่ได้เลย
อยู่ไม่ได้ตู้ปลาเรียนน่ะซื้อมา 8,000 น่ะเละหมดเลย
อืม
ไม่มีอะไรเหลือเลยตู้ปลาเนี่ยตู้แป้งเนี่ยไปกับน้ำหมดเลย
อืม
หม้ออีก 4-5 ใบก็หายไปกับน้ำ
อืม
ว่าปลาเรียน
นอนเหรอยายเหรอ
นอนเล่น
โอ้ยตีกระดานขึ้นสูงเลย
ไม่ไหวอยู่ในน้ำตลอด
ระวังหัว อยู่ในน้ำตลอดเลย
เนี่ย ห่วงเกียมอยู่แล้ว
ยัง เมื่อวันสองวันน้ำขึ้นไหม
น้ำมันเยอะอยู่แล้วเยอะทุกวันแต่ว่ามันท่วมแค่พื้นมันไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะนะ
อ๋อช่วงที่ฝนตก
คือน้ำ
ก็คงจะเป็นน้ำฝนนั่นแหละ
น้ำขึ้นมาท่วมพื้นบ้านยายเลย
เนี่ยพื้นเนี่ยพื้นเนี่ย
แต่ก็ยังไม่หนักขึ้นเท่านี้
เดี๋ยวสิงหากันยาตุลาเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะมาอยู่แล้ว
ยายเตรียมตัวรับมือแล้ว นี่ก็คือยกพื้นขึ้น
แต่ว่ามีนี่ก็ยังค่อยชั่ว ยังมีเก้าอี้นั่ง ยังมีตรงนี้
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยทุนหมดทุนมันมีทุนมันมีอยู่แค่
ค่ะ
40,000 หมดไป 35,000
คุณหมดเลยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน
ก็ปล่อยไปโบโบไปก่อนเดี๋ยวประมาณสัก เอาปีหน้าดีกว่าค่อยทำกันใหม่ แล้วก็เนี่ยนึกถึงปลาเรียมน้องมาเนี่ย
ยายก็เลยทำแค่ขึ้นมาอย่างนี้เลย
ก็ ไอ้ลูกเขยทำให้
เตรียมตัวหนีน้ำเลย
กินลองกินก็กินอย่างเนี้ยนะ ข้าว
หม้อน่ะ เอาขึ้นมาไงแต่ไม่ได้หุงซื้อเขา10 บาท10 บาทแล้วก็ผัด บางทีก็ผัดเผ็ดกล่องหนึ่งแล้วก็บางทีก็ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งแล้วก็ข้าว10 บาท
แล้ววันวันหนึ่งยายก็นอนอยู่บนแคร่นี้
ส่วนมากไม่ค่อยนอนวันนี้แหละนอนเล่น 35,000เนี่ยตังเรานะมันก็ไม่ได้ช่วยนะให้มาดูยังไม่ดูเลย ที่ไม้นี่ก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละตอนนี้เรามาซื้ออาเสไง เสโอ้ ของแพงทุกอย่างเลยเธอ
แล้วไม้ที่มีอยู่
มันผุมั่งเหลือมั่งเหลือนิดๆหน่อยๆเอง
ก็มาจับรวมๆกันเอาเท่าที่ใช้ได้ก่อน
แล้วเธอน้ำไม่มาเดี๋ยวเธอมาหา ปลาเรียมน้ำจะเยอะ
อ๋อก็นี่ไงก็เตรียมรับมือไง
ไม่ต้องห่วงยังนั่งตรงนี้ได้ นั่งวันนี้ได้
ค่ะ
ยัง
อย่างนี้
75
นะวิ่ง
โอ้ย
แช่น้ำทุกวัน
ก็มันแช่ตลอดก็ปเรียมนั่งแบบนี้แหละก็อยู่ในน้ำอ่ะเพราะว่าบนบ้านไม่ได้ขึ้นเลย เพราะเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงบ้านข้างบนนะเขาได้ขึ้นแล้วจะอยู่แต่ข้างล่างตลอด แล้วก็โอ้โหแล้วก็ไทยรัฐเดินนี่เนี่ยก็เกาะเดินเนี่ยเกาะไปเรื่อยๆอ่ะเดินเกาะไปตลอด
แต่พอน้ำมันท่วมแล้วลื่นลงโน่นล่ะ
นะ
หรือออกมาแค่ตรงนั้น
แต่ก็ ไม่ตรงนี้มันกระดานน่ะที่ว่ามันมีน่ะมันผุหมดเลย
ก็ลอยไปตามน้ำบ้างใช่ไหม
มันไม่ลอยหรอกมันผุก็เอาไปทิ้งน้ำหมด
มันเน่าหมดเลย
อย่างนี้แหละ เนี่ยประเรื่องก็ตายแบบเนี้ย
แล้วห้องน้ำมันยังใช้ได้อยู่ไหมถ้าน้ำมันมาเนี่ยป้าเรียม
ห้องน้ำก็ทำสวยให้ไงเนี่ย
อ๋อเนี่ยเปิดอย่างนี้เหรอ
ไดลงไหมล่ะ
เนี่ย
โอ้ยไม่มีบันไดลงเลย
ก็
สูงอย่างนี้
ต้องลง
ต้องนั่งเอาขาหย่อนลงไป
ลำบาก ก็ปลาเรียมก็ปีนแบบนี้แหละ
ขึ้นมา พอขึ้นมาก็นั่งถัดขึ้นมา
ก็เนี่ยปาเรียมจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าปาเรียมทำเนี่ยปาเรียมจะ เอาอันนี้ลงให้ต่ำหน่อย
โอ้ไม่มีบันไดลงเลยป้า
ตรงนี้เราก็ไถเท้า มันก็ไม่สบายหรอกชีวิตลำบากมากปาเรียมน่ะ ก็ประมาณเนี่ยในพฤษภาใช่ไหม พฤษภามิถุนากรกฎาและสิงหาเนี่ยมาแน่นอน สิงหานี่เตรียมเหอะ
มากี่เดือนเนี่ยพอมา
อยู่ตรงนี้ตั้ง4 เดือนไง ที่ผ่านมาน่ะโน้นมาถ่ายรูปปาเรียมไม่ใช่นั่นแหละยันนั่นแหละกว่าน้ำเขาจะไปอ่ะ ปาเรียมนะไม่ได้ไม่นอนแล้วไม่เคยนอนกลางวันเลยนะวันเนี้ย
การลอกท่อ
ร้อนจากน้ำท่วมขัง
ครับผม
ค่ะและทีนี้ทางอบตของเรามีการเตรียมรับมืออะไรอย่างนี้บ้างคะการป้องกันการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการประสานงานกับทางอบตไว้นะครับว่าจะมีการลอกท่อ แล้วก็มีการช่วยเหลือเรื่อง ไม้กระดานหรือว่าสิ่งที่ลูกบ้านต้องการนะครับเช่นไม้กระดานพวกเนี้ย
ค่ะ อย่างป้าเรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการเยียวยาอะไรแกบ้างไหมที่แบบแกได้รับผลกระทบมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยในบรรดาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ย
เกือบหลายหลังนะครับที่จะผลกระทบแบบป้าเรียมก็มีอยู่ประมาณสัก
อืม ค่ะ
4-5 หลัง
อืม
หนักๆแล้วก็มีสภาพบ้านก็ทรุดโทรม
ค่ะ
ก็มีการช่วยเหลือทั้งอบต.แล้วก็ทางสวนผู้ใหญ่ก็มีการช่วยเหลือ
อืม
ทั้ง จะเป็นของใช้ ข้าวสารอาหารพวกนี้ครับ
ข้าวสารอาหารแห้ง
อาหารแห้งก็จะมีครับผมก็มีถุงยังชีพ
ถุงยังชีพว่างั้นเถอะ ค่ะ
ให้ครับ
อืม
ส่วนเรื่องไม้หรืออะไรที่ว่าทางบ้าน คนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยต้องการ เราก็มีเบิกให้นะครับ ทางอบต.ก็มีจัดการให้ครับ
แล้วนอกเหนือจากการที่เราคอยปัญหาอะไรจากน้ำมันจะมาในวันข้างหน้า
คือตอนนี้ยังป้องกันได้ไม่เต็มที่เนื่องจากเขื่อนยังไม่เสร็จดีครับผม
อ๋อคือเขื่อนน้ำที่ทำเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับคือยังไม่เสร็จดีก็จะมีป้องกันได้ระดับหนึ่งเท่านั้น
คือ
ท่อการลอกท่อลอกอะไรเนี่ยเราก็ลอกท่อได้เฉพาะบางพื้นที่ ที่ยังสามารถทำได้ เพราะว่าเขื่อนเนี่ยสาเหตุหลักๆคือเขื่อนยังไม่เสร็จดีครับ
ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้เยอะ
ใช่ครับผม
คือทางอบตก็ประชุมในร่วมด้วยในการแก้ไขในจุดนี้อยู่ว่าอะไรยังไงคะ
ก็มีการประชุมแล้วก็หารือกับทางฝ่ายปกครอง เพื่อที่จะช่วยเหลือลูกบ้านเวลาน้ำท่วมแบบนี้ครับ
อย่างถ้าเช่นน้ำมัน
ทั้งทางผู้ใหญ่แล้วก็ผมเนี่ยเตรียมพร้อมอยู่เสมอครับ ที่จะให้ความช่วยเหลือลูกบ้านแล้วก็ดูแล ก็ตอนนี้พายุเข้าเยอะ น้ำเหนือก็มา ตอนนี้ก็คือรอทางน้ำเหนือว่าจะลงมาถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ไปก่อนครับตอนนี้น้ำมันยังพร่องแล้วก็ระบายได้อยู่ พยายามดูแลบ้านเรือนดีๆครับเรื่องไฟ เป็นหลักเลยไฟฟ้า ส่วนเรื่องความเสียหายอะไรเนี่ยมันเป็นปกติของชาวริมน้ำอยู่แล้ว ซึ่งทางอบต.ก็มีการช่วยเหลือเยียวยาอยู่แล้วครับ มันก็มีเอ่อครับส่วนมันก็เวลามันเอ่อแล้วมันก็จะไหลลงไปตามท่อ ที่อยู่ริมเขื่อนเนี่ยซึ่งท่อมันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ มันก็อาจจะระบายช้าบ้างนิดหน่อย อาจต้องใช้เวลานิดนึง ฟังจากทางกรมอุตุก็น่าจะเยอะอยู่ ซึ่งทางเหนือเนี่ยก็ตกเรื่อยๆมันก็ที่เป็นห่วงคือน้ำเหนือครับ เตรียมพร้อมเกี่ยวกับน้ำท่วม
ค่ะ
ฉับพลัน ก็เรื่องการยกของขึ้นที่สูง
ค่ะ ปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ย
ปลั๊กไฟเนี่ยสำคัญเลยครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้อะไรก็แล้วแต่ครับที่มันอาจจะทำให้เสียหายได้เนี่ย ควรจะยกหนีไว้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆ
ทานร้อนเนี่ยเวลามา
ใช่ครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการระบาย
ต้อง
ของทางฝั่งกรุงเทพเนี่ย ที่จะออกทาง ทะเล
ค่ะคือผันน้ำลงทะเล
ถ้าเขาระบายได้ดีเนี่ย ใช่ผ่านน้ำลงทะเลถ้ามันทำได้ดีเนี่ยเราก็ทางนี้มันก็จะไหลไปได้โฟครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มมีเขื่อนตรงนี้แล้ว
อืม
เนี่ยเวลาน้ำไหลมาเนี่ย
ถ้าผันน้ำไม่ดีของเราก็เอ่อขึ้นมา อย่างนี้เขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะแต่เขายก
นี่ก็ไฟฉุกเฉินเตือนสำหรับเวลามีน้ำท่วมครับผม เกิดอุทกภัยอะไรพวกนี้ครับ เวลามีฝนตกชุกมากน้อยแค่ไหน เวลาตกมากๆเนี่ยเวลามันมีน้ำท่วมตรงนี้ก็จะเป็นตัวแจ้งเตือนครับผมมีไฟแจ้งเตือน
ไฟจะโชว์สีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเป็นระดับครับ เหลืองขาวเขียวพวกนี้ครับ
ถ้าสีเหลือง
สีเหลืองก็คืออุทกภัยคือ น้ำจะเยอะครับผม
ครับ
สีเขียวนี่ก็แจ้งเตือนก่อนสีเหลืองตัวกลางนี่เฝ้าระวังครับ สีแดงนี่ สีส้มนี่ก็คือ เกิดน้ำท่วมแล้วครับ แออัดจริงเส้นนี้ครับรัตนทิไทยงวาน มอไซค์ยังแย่เลย